จำคำถามแรกได้ไหมว่าที่พี่ถามไปว่าเป็นทหารแล้วได้อะไร
วายความเคารพ ตรงหน้า ระวัง วันยา
แล้วถ้าพี่ถามในวันนี้อีกครั้งหนึ่งอะเป็นทหารแล้วได้อะไร สิบวันที่กลับบ้านไป ไปทำอะไรมาบ้าง
สิบวันที่กลับบ้านไปนะพี่ อ่ากลับไปไปแรกก็ ไปหาแฟนก่อนพี่ หาแฟนแล้วก็กลับเข้าบ้านไปเจอหน้าครอบครัว
ตั้งแต่กลับบ้านไปโอ้โห งงกับกรุงเทพมากเลยครับกว่าจะถึงบ้านแล้วพอถึงบ้านไปห้าวันก็อยู่นาครับเกี่ยวหญ้าให้วัวกินห้าวันครับแล้วก็อีกสี่วันก็พาพ่อไปหาหมออยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นครับ
กลับบ้านไปสิบวันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เที่ยวสนุกครับ แล้วได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวซะส่วนมากครับ แล้วก็ไปเฝ้าปู่ด้วยปู่เพิ่งผ่าตัดมะเร็งไปมะเร็งลำไส้
จริงๆผมตั้งผมคิดว่าน่าจะกลับประมาณสิบเจ็ดวัน แต่พอทีเนี้ยมันมันผิดพลาดตรงที่เหลือเหลือสิบวันผมเลยไม่สามารถกลับบ้านได้นะก็เลยกลับไปทำงานนะพอดีหัวหน้าผมเรียกตัวไปทำงานเหมือนเดิม
กลับบ้านไปสิบวันไปทำอะไรบ้างครับ
กลับบ้านครับกลับบ้านไปพักผ่อนอยู่บ้านสี่มื้อกะมีไปเที่ยวครับแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านแล้วก็ไปเลี้ยงควายแม่
ที่กลับมาถึงมทบสิบเอ็ดอะทำอะไรกันบ้าง
เขามาฮอดไทยแลนด์ที่กลับมาหลังจากหลังลากะ เขามากะมาเช็คยอดครับเช็คยอดเสร็จแล้วมาเช็คยอดที่กองร้อยเช็คยอดที่กองร้อยเสร็จแล้วก็ไปทำความสะอาดครับ
แล้วเป็นไงกลับวันสิบวันพอไหม
ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ครับ
ได้
ไปไม่ค่อยมีเวลาพักแล้วไปทำงาน
อยู่นานเดี๋ยวจะไม่อยากกลับ
มาแงะอีกทีก็ทหารใหม่ปีหน้า
ไม่อีกสามเดือนครับ
โมจะไปทำในส่วนไหนต่อ
หลังจากนี้คิดไว้ว่าอาจจะได้ไปฝึกกองเกียรติกับเพื่อนครับ หวังไว้มากๆเลยครับ เพราะว่า เพื่อนก็ได้ฝึกเราก็ได้ฝึกเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็จะมีช่วงคัดตัวอีกรอบครับ
ตอนนี้อยู่ยอดกองร้อยอยู่ครับ ยังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้มียอดไปไหน ก็ทำงานทุกหน้าพี่ มีงานอะไรก็ทำ ครับ รอรอไปสอบนายสิบครับ มีโอกาสรอบสุดท้ายพี่รอบเดียว อายุจะเกินแล้ว
หน้าที่หลักของผมก็คือเป็นประจำฟิตเนสนะครับ ก็ ยิมที่มันพันรองมาทวเเนี่ยเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงแปดโมง ช่วงกลางวันก็จะเป็นแบบว่าทำความสะอาดฟิตเนส พอช่วงเย็นมาเนี่ยก็จะมีรอต้อนรับสมาชิกนะบุคลากรฟิตเนสหรือว่าบุคลากรข้างนอก
บัดดี้จะทำหน้าที่อะไรเป็นหลัก
น่าจะเป็น พี เอ็กซ์ เลยครับ เพราะว่าผมได้อยู่ยอด พี เอ็กซ์ แล้วน่าจะขายของเรื่อยๆเลยครับ
ตอนแรกผมอยู่อ่า ข้างซักรีดครับ แต่ว่าแบบจ่าเพิ่นเห็นนะไหมครับว่าเห็นไหมว่าแบบอยากให้ไปซอยเกี่ยวกับเอกสารไหมครับเราเลยเอาดึงผมขึ้นมาอ่าอยู่บกร้อยครับ
If you're lost and you're feeling low, all stressed out with no place to go, you need something to ease your troubled mind. Now there is a simple remedy to stay fit for all eternity. Spoonful, spoonful, the doctor says it's okay. Just a spoonful.
เป็นไงบ้างช่วงนี้
สบายพี่ก็ช่วงนี้กลับมากองพันพี่มาฟิตร่างกายหน่อยเพราะว่าจะไปไปทดสอบร่างกายกองพันจู่โจมพี่ค่ายนเรศวร
ช่วงนี้ก็โอเคครับ มันก็ งานเยอะ ขึ้นงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรมีแต่งานเอกสารก็ส่วนใหญ่ครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็โอเคนะครับ ทั้งกายและก็ใจ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ยังสบายดีครับพี่
ตั้งแต่เรามาเป็นทหารมาเนี่ยเวอร์ชันเราปัจจุบันตอนเนี้ยกับเวอร์ชันที่ก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นทหารเลยตัวเองมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
เปลี่ยนแปลงใช่ไหมพี่ก็คือ หนึ่งเลยนะพี่หลักๆระเบียบวินัย สอง อารมณ์ แล้วก็สามการใช้ชีวิตพี่ แล้วสี่การ มุมมองแง่คิดอะไรประมาณนี้พี่คิด คิดเยอะกว่าเดิมแต่ก่อนคิดนิดเดียวก็ทำเลย ก็เลยดูใจร้อนๆหน่อยแต่พอมาเป็นปุ๊บ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่ก็ อารมณ์ก็ใจเย็นขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้น
ต่างเยอะเลยพี่ แต่ก่อนอยู่ข้างนอกเนี่ยเกเรมากพี่ นับที่แบบว่าเที่ยวกลางคืนได้ทุกวันเลยพี่ แต่กลับมาอยู่นี่กลับเปลี่ยนแนวคิดแบบกลับบ้านไปได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนมากพี่ ไม่เกเรไม่รู้สึกอยากเกเรแล้วพี่แบบเอ้ย ตอนนี้กับตอนนั้นเปลี่ยนไปคนละคนมากเลยพี่
บางคนเขาก็บอกว่ามาเป็นทหารมันเสียเวลาชีวิตอย่างเงี้ยครับ แต่ผมว่ามันก็ มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดคนแต่ละคนมองไม่เหมือนกันน่ะครับบางคนที่มีงานมีการทำเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ทีเนี้ยมาจับตใบเดใบดำใบแดงใช่ไหมครับแล้วก็มาติดอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเออเสียเวลาที่จะต้องมานั่งเป็นทหารหนึ่งปีหรือสองปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางคนที่เขาไม่ได้แบบมีงานประจำหรือว่าเด็ก ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาเข้าเข้ามาเป็นทหารเขาก็มีโอกาส หรือแม้กระทั่งคนที่บางคน อ่าเรียนไม่จบ มัธยมต้นมัธยมปลายอย่างเงี้ยครับประถมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีวุฒิไม่มีอะไรเลยแต่ที่นี่เขาก็ให้เหมือนแบบว่าให้ เรียนต่อแล้วก็ต่ออาวุธอะครับ
ความรู้สึกหลังจากมาเป็นทหารแล้ว เป็นทหารแล้วได้อะไร
หนึ่งเลยพี่เจอผู้คนหลากหลาย แบบร้อยพ่อพันแม่พี่นะมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ ผมก็เลือกดูข้อดีของแต่ละคนแล้วมาปรับใช้ในชีวิตเอง แล้วก็ระเบียบ ระเบียบการใช้ชีวิตตื่นนอนมันเป็นระบบพี่ตื่นนอนมาทำอะไรทำอะไรมันจัดเรียงลำดับได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมพี่ดีกว่าตอนอยู่ข้างนอก
แล้วแล้วมันส่งผลต่อชีวิตเรา มากไหมจากเมื่อก่อนเลย
ถ้าถามว่ามากไหมก็มากนะพี่ มัน มันมองคนละมุมเลยพี่ก่อนเข้ามาแล้วก็ ตอนปัจจุบันปัจจุบันก็คือมองเรื่อง อนาคตเป็นหลักเลยพี่เหมือน เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมั้งพี่
อย่างแรกเลยก่อนที่ผมคิดว่าผมจะมาเป็นทหาร ผมจะมาต่อนายสิบเนี่ย คือผมจะเอาชนะใจปู่ผมครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่าให้พี่ฟังใช่ไหม
ยัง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 
คือปู่ผมอะแต่ก่อนแกเคยเล่าให้ผมฟังว่าแกอะอยากเป็นนายสิบนะ แกเคยเป็นทหารมาก่อน แล้วทีเนี้ย แกสอบนายสิบไม่ติด แล้วทีแกปู่ผมก็อายุประมาณราวๆหกสิบแล้วตอนเนี้ยคือแกแก่แล้วและแกเป็นมะเร็งอยู่แล้ว ช่วงเป็นมะเร็งพอดีเลยตอนที่ผมยังไม่รู้ว่าแกเป็นมะเร็งนะตอนผมมาเป็นทหารน่ะ แกได้ผ่าตัดไปแล้วรอบนึงแล้วแกเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยอยากให้เป็นนายสิบนะอยากให้ติดนายสิบเอาแค่นายสิบก็ได้ให้ได้ภูมิใจหน่อยแกบอกเนี่ยเพราะปู่อะเคยสอบนะแต่ปู่ไม่ติดแต่ปู่อยากเห็นหลานเป็นผมก็เลยจะลองว่าแบบเฮ้ย ลองเอาชนะใจแกดูไหมสักครั้งหนึ่งก็ยังแบบทำให้แกได้มีความสุขได้ happy นะพี่
ถ้าตามตอบ basic ก็คือได้แค่ระเบียบวินัยอะไรประมาณนี้แต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่ถูกผมรู้สึกว่ามันมันได้ขึ้นมาจริงๆคือความแข็งแรงของทั้งกายและใจ นะคือเนี่ยมันเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดใจกับกายแข็งแรงไม่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าการอยู่ที่ค่ายทหารเนี่ยมันจะลำบาก
ถ้าส่วนถ้าโดยรวมส่วนมากทุกคนเขาก็ต้องตอบว่าเออได้วินัยได้ระเบียบได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมสำหรับผมผมก็ว่าเออได้การทำงานครับเพราะว่าการทำงานกับคนเยอะๆ การที่แบบว่ามันก็จะมีแต่ละคนนิสัยมันไม่เหมือนกันน่ะครับมันก็แบบเจอผู้คนหลายรูปแบบบางคนก็เห็นแก่ตัวบ้างไม่เห็นแก่ตัวบ้างแล้วแต่คนน่ะครับมันก็เหมือนเราก็ได้ฝึกไปในตัวว่าถ้าเราฝึกตรงนี้ได้แล้วก็มีแรงความกดดันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ ข้างสังคมข้างนอกได้ครับเพราะว่าสังคมข้างนอกกับตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมากครับแค่ตรงนี้มันมีแค่มีกฎระเบียบ เฉยๆครับผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันสักเท่าไร
เหลือคำถามสุดท้าย
ครับ
แล้ว บัดดี้อยากฝากอะไรให้กับทหารใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผลัดต่อไปหรือหลังจากนี้ต้อง
ไม่ต้องเตรียมอะไรมามากครับเตรียมแค่มารยาทกับร่างกายครับถ้าไม่เตรียมมารยาทก็เจอผลัดพี่ต้องไหว้ มาก่อนเป็นพี่มาหลังเป็นน้องมาพร้อมกันเป็นเพื่อนแค่คิดอย่างนี้พอครับ
ฐานที่เขาจะเข้ามาใหม่คือต้องรู้ตรงนี้ด้วย การสื่อสารทางการโทรหรือแชทมันไม่เหมือนการไปคุยกัน มันสื่ออารมณ์ได้ไม่เต็มร้อยแล้วมันก็ไม่ได้สัมผัสถึงความแบบจริงใจไม่ได้มองตาอะไรกันมานี่พี่ คือต้องคุยกันต้องทำความเข้าใจกันเยอะๆพี่
สิ่งแรกที่ผมอยากจะฝากก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็คือถ้าเราติดเราก็แค่เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมอุปกรณ์เตรียมนั่นเขาสั่งเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าให้เอาอะไรมาบ้างอะไรมาได้บ้างก็ก็ทำตามที่เขาบอกครับบางที ค่ายมันไม่ได้แบบมาเป็นทหารมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับ
การที่เข้ามาอยู่ที่นี่ไม่ไม่ได้มีอะไรยากหรือน่ากังวลเหมือนที่หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าการเข้ามาเป็นทหารอาจจะมีความค่อนข้างลำบาก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิของตัวน้องๆเอง อีกทั้งปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครูในสิบหรือครูทหารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องได้รับผ่านการอบรม ผ่านการฝึกต่างๆ มา และมีการประเมินผลการฝึกในเรื่องของสุขภาพจิตมาด้วย ซึ่งต้องยอมรับได้ว่าครูปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพร้อมใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์